เนี่ยความหมายของคำว่าวันนปรัต มันมีอยู่ว่าเรา เก็บตัว ในระยะพรรษาเป็นพิเศษ ให้มีเวลามองด้านในหรือ ทำหน้าที่ ชีวิตในขั้นนี้ให้ ที่สามที่สี่นี่ให้มันได้ไปเร็วๆก่อนแต่จะ แตกตายทำลายขันธ์ แม้ว่าตัวเองไม่ต้องการอะไร ก็อยากจะทำให้เป็นแบบฉบับให้คนอื่นเขาเอาอย่างได้โดยง่าย นี่คือการประท้วง ถ้ามันไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ไม่มี ระเบียบเป็นแบบฉบับอยู่มันก็ทำยาก ใครๆจะทำก็ทำยาก ดูที่ทั้งที่ พระมนู วางระเบียบนี้ไว้เป็นพันๆปีมาแล้วก็ไม่มีใครที่จะสนใจ แล้วก็ยิ่งละเลยยิ่งดูหมิ่นดูถูกว่าเป็นเรื่องพ้นสมัยเรื่องบ้าๆบอๆไปเสียอีก นั่นเราเป็นผู้ประท้วง ให้ทุกคนแบ่งชีวิต เป็นสี่ชั้นตามโค้ดของมนูแล้วให้เดินไปให้ตลอด ทั้งสี่ชั้นก่อนแต่จะตาย ส่วนสัญญาตนี่สมัยนี้ทำได้ง่าย อย่างอาตมานี่อยู่ป่าไม่พูดไม่ไปไหนก็ยังทำสัญญาตได้เพราะมันมีหนังสือพิมพ์ มีวิทยุมีอะไร การที่ส่งบทความไปลงหนังสือพิมพ์หรือเอาไปออกวิทยุนั่นนะคือ ทำหน้าที่อย่างสัญญาต พร้อมกันไปกับวรรณปรัต เราเก็บตัวได้มากที่สุด ในที่เงียบสงัด ไม่ต้องไปไหนก็ทำหน้าที่ส่องแสงสว่างแก่ผู้อื่นได้ หรือว่าการอยู่อย่างนี้ยิ่งเป็นแสงสว่างที่ดีถ้าใครได้เข้าใจผู้ที่อยู่ใกล้ชิดได้มองเห็นและเข้าใจ มันก็ยิ่งเป็นสัญญาต อย่างยิ่งอยู่เหมือนกัน ส่วนคนที่อวดดีและโง่เกินไปนั้นมันก็ช่วยไม่ได้ มันมีมานะทิฏฐิไม่เข้าใจอะไรได้มันก็ช่วยไม่ได้ นี่เราเอาระดับเวไนยชน เป็นมาตรฐาน มันควรจะพูดกันรู้เรื่อง ว่าชีวิตมีชั้นมีระดับอยู่อย่างนี้เราพยายามเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป ก็จะไม่เสียทีที่เกิดมา โดยเฉพาะเป็นมนุษย์ที่พบพระพุทธศาสนา เรื่อง ที่น่านึกน่าคิดมันมีอยู่อย่างนี้ ในบ้านแผนกกฎหมายโบราณมันมีคำสี่คำนี้ไหม ตอนมนู ธรรมศาสตร์ มีคำว่า พรหมจารีคฤหัสถ์วรรณปรัตสัญญาติ ไปเปิดดูใหม่สิ มันน่าจะมี มันเป็นหลักการใหญ่ของมนูธรรมศาสตร์ ซึ่งจะจำแนกเรื่องสังคมออกไปเป็นแขนงแขนงและวางกฎเฉพาะเฉพาะเฉพาะ เรื่องพ่อแม่ปฏิบัติยังไงต่อลูกลูกปฏิบัติยังไงต่อพ่อแม่เพื่อนบ้านปฏิบัติยังไงต่อเพื่อนบ้านนี่นั่นมันเป็นไอ้เรื่องปลีกย่อย จากที่ได้ ปันชีวิตไว้เป็นสี่แบบซะก่อน และส่วนเรื่องกฎหมายเรื่องความยุติธรรมเรื่องนี้มันเป็นอีกส่วนหนึ่ง ตัวบทแท้ๆที่เป็นภาษาสันสกฤตแปลออกมาอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง เราอ่านในคำอธิบาย ของมันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนี้พวกนักปราชญ์ในอินเดียก็ชอบอธิบายมนูธรรมศาสตร์ เพื่อชี้ให้เห็นเพื่อเป็นการ แสดง ชี้ให้เห็นด้วยสภาพเป็นอยู่ของมนุษย์ในปัจจุบัน มันก็อ่านง่าย หนังสือก็ชื่ออย่างนี้ มนูธรรมศาสตร์ลองไปหาซื้ออ่านดู ที่ร้านนิพนธ์ก็คงจะสั่งให้ได้ ดีมาก ก็เรื่องเซน10ภาพ เรื่องภูมิสี่ภูมิของอภิธรรม เอาไปคิดไปนึก ไอ้รูปภาพของเราที่เขียนเนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องว่าหาว่าบ้า ภาพเลอะเทอะ เลอะเทอะ บ้าบ้าบอบอ แต่ภาพแต่ละภาพนี่ไม่ใช่บ้า เป็นสัญลักษณ์ของวิชาความรู้ สัญลักษณ์ของแสงสว่างที่เขาเคยประสบกันมาแล้วก็บันทึกไว้โดยภาพ อ้าวค่ำแล้วคุณมตีเดียว กลับบ้านไม่ได้ เอาไปสิ ให้คุณทมยาไปบ้านคุณอรุณตีบ้าง จะมีประโยชน์
ครับ
รู้แหงกันยัง
ผมก็ยังไม่เคยไป
อ้าวแล้ว เรียกว่าสวนอุสม
ได้ยินแต่คุณบรรจบพันธ์ เคยเอาต้นหมากรากไม้ไป
ก็ลองไปเยี่ยมดู อย่างน้อยก็เอาต้นไม้ไปปลูกไว้ให้สักต้น
เห็นได้
เขาชอบปลูกต้นไม้ชอบไปมีน้ำมีอะไรมีที่ปลูกบัวเยอะ
พอมี ต้นไม้พอมีบ้าง สำคัญคือที่นะ ที่ปลูกต้นไม้เยอะนะ
ยังมีที่ยังมี ไอ้ที่นั่นก็เป็นวันนปรัตสำหรับกรุงเทพได้ คือเมื่อเจ้าของบ้านเขาพยายามจัดให้บ้านนี่อยู่ในสภาพที่เหมาะสมสำหรับเราจะเก็บตัวจะนั่งมองกันในด้านในมันก็เป็นวันนปรัตได้ ไม่ต้องไปถึงป่าถึงภูเขาที่ ไหน ในกรุงเทพมันก็ได้ ก็ได้พูดแล้วว่าแม้แต่ในบ้านทั้งตัวก็ได้ หรือถ้าบ้านไม่มีที่กลางบ้านก็ห้องเฉพาะห้องใดห้องหนึ่ง จัดไว้พิเศษเข้าไปในห้องนั้นก็เป็นวันนปรัต บ้านมีหลายห้อง เป็นอยู่ป่ามนุษยธรรมศาสตร์เขามีเหตุผลไม่ใช่ว่าถือ ไอ้เต้า นั่นว่าป่าก็ต้องเป็นป่าเลย ถ้าได้ผลเป็นเรื่องอยู่ป่าก็เรียกป่าไปหมดนั่งในกลางโรงละครก็ได้ ถ้าทำจิตใจให้ส่องเข้าไปแต่ในข้างในใน ภายในแล้วก็ ในโรงละครนั่นก็เป็นป่าได้ แต่มันทำยากนั่นก็เลือกเอาที่มันพอสะดวก ป่าอย่างนี้มันง่ายกว่าในโรงละคร ฝึกจิตในป่าง่ายกว่าในโรงละคร โครงกลอนกรุงเทพยังจำได้นะ จำได้ว่าอย่างนี้ฝึกจิตในป่าง่ายกว่าในโรงละคร แล้วก็เรื่อยไปจนจบบท ที่ลงปาฏิโมกข์ธรรมะ ที่เรียกว่านั่งพูดกันอย่างนี้เรียกลงปาฏิโมกข์ธรรมะ ปาฏิโมกข์วินัยก็ลงวันที่ลงกันอย่างที่วัด ลงที่ปาฏิโมกข์15 วันครั้ง แต่นี้เราลงปาฏิโมกข์ธรรมะ คือซักซ้อมเรื่องธรรมะ ถ้าไปในโบสถ์ลงโบสถ์นั้นก็เราซักซ้อมเรื่องวินัย ถ้าทั้งธรรมะทั้งวินัยยังเป็นไปด้วยดี ก็เรียกว่า พุทธศาสนายังอยู่ เอาปิดให้คุณเอาที